หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ จะมาลอง test ระบบนะครับผม ระบบ QR code นะครับ นี้ผมจะเลือก 20 บาทนะครับผม
ให้สแกน QR code แล้วโอนเงิน
ขึ้น QR มาแล้ว ผมจะกดโอนนะครับผม
สลิปธนาคารที่มี QR code สแกนตรงกล้องด้านซ้ายมือของจอค่ะ
โอนแล้วนะครับผม ระบบยังจะเหรียญยังไม่ออกมา เราต้องโชว์สลิปครับผม ครับ ตรงมุมกล้อง
20 บาท
ครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
นะครับผม สลิปที่โอน
เลือกยอดเงินที่ต้องการค่ะ
ทีนี้จะโอนไป 50 บาท ใช้บริการ
ให้สแกน QR code แล้วโอนเงินให้เรียบร้อย
ครับผม 50 บาท
จากนั้นนำสลิปธนาคารที่มี QR
แล้วก็เข้าบัญชี
สแกนตรงกล้องด้านซ้ายมือของจอค่ะ
โอนไป 50 นะครับผม นะครับ โอนไปแล้ว เงินเข้าบัญชีลูกค้าแล้ว แต่เหรียญยังไม่ออกมา เราต้องโชว์ QR ตัวนี้
50 บาท ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ครับผม
เลือกยอดเงินที่ต้องการค่ะ
นี้ผมจะ <coughs> โอนไป 100 นะครับผม โอนไป 100 ผมตั้งไว้ 100
ให้สแกน QR code แล้วโอนเงินให้เรียบร้อย
QR ก็จะขึ้นมา
จากนั้นนำสลิปธนาคารที่มี QR code สแกนตรงกล้องด้านซ้ายมือของจอค่ะ
100 บาท ครับ 100 บาทนะครับ
ระบบกำลัง 100
ใช้งานง่าย ตั้งค่าง่ายครับผม
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ เลือกยอดเงินที่ต้องการค่ะ
100 บาท นี่ผมตั้งไว้ 500 ครับผม โอนไป
ให้สแกน QR code แล้วโอนเงินให้เรียบร้อย จากนั้นนำสลิปธนาคารที่มี
โอนไป 500 นะครับ
สแกนตรงกล้องด้านซ้ายมือของจอค่ะ
ครับ โอนไป 500
500
ถ้าเราไม่โชว์เหรียญจะไม่ออกมานะครับผม ต้องโชว์สลิปทุกครั้งครับผม
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ครับ ครบแล้วครับผม ทั้งหมดหกราคาที่ตั้งไว้ตามนี้ สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับผม ตัวนี้ว่าเราจะเอาราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับผม ตั้งค่าได้ง่ายครับผม ลูกค้าตั้งค่าได้เองด้วยตัวเองได้เลยครับผม แล้วก็มีระบบหลังบ้าน เราสามารถดูรายได้เราได้